การราชภัฏจนถึง 30 พฤศจิกายนนะครับ รวมดอกเบี้ยนะครับเป็นเงิน 732 ล้านบาทเศษ นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งของต่างๆที่รับบริจาคนะครับ แล้วก็ตีค่าเป็นเงินได้ 69 ล้านบาทเศษ นะครับ รวมรายรับจากการบริจาคแล้วทั้งเป็นเงินและเป็นของนะครับ ตีราคาแล้วตี มี 3 ภาพครับ ต่อไปเลยครับ งานปูหญ้า งาน ระบายน้ำ งานปรับพื้นที่อุทยานนะครับ เป็นต้นนะครับ ไปเลยครับ ตามภาพนะครับ รวมแล้วคือ7ส่วนที่2ครับ ส่วนที่2เนี่ยเป็นงบประมาณงานก่อสร้าง และปรับปรุงพื้นที่โรงเรียนในสิบทหารบกจำนวน 149 ล้านบาทเศษ ซึ่งเป็นการดำเนินการตามแผนงานของกองทัพบกครับในปีงบประมาณ2ในงานก่อสร้างรวม 11 งานนะครับ เช่นงานปรับปรุงรั้วส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 รวมเป็นเงิน 28 ล้านบาทเศษ ระบบประปาวงเงิน 11 ล้านบาทเศษเป็นต้นครับละเอียดตามภาพฉายนะครับ ก็เป็นรอบนอกนะครับ บริเวณส่วนใหญ่นะครับ
เฉพาะรายชื่อใช่ไหมน้อง
ใช่ใช่คู่สัญญาทั้งหมดเลยฮะเอกชนที่มารับงาน
โอเคเสร็จแล้วครับ